สุดรันทดดวงอาภัพรัก เปิดเส้นทางชีวิตรักซงเฮเคียวคบกับใครทำไมถึงไปไม่รอดสักราย หากพูดถึงนางเอกเกาหลีชื่อที่ปรากฏในอันดับต้นๆเสมอคงเป็นชื่อไหนไปไม่ได้นอกจากซงเฮเคียว นักแสดงวัย 40 ปี ซึ่งผู้โดดเด่นไปด้วยฝีมือการแสดง จนเป็นที่จดจำของแฟนละครและคอซีรีส์มากมายนะ ไม่ว่าจะเป็น Autumn in My Heart นะครับ รักนี้ชั่วนิรันดร์ Full House สะดุดรักที่พักใจนะครับ รวมถึง World Within นะรักนี้ไม่ต้องมีบทนะครับ และเรื่องที่เป็นที่จดจำมากมายนะ ก็เป็น Descendant of Sun นะครับ ชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอนะครับ แน่นอนว่าสำหรับซงเฮเคียวแล้วนะครับ เรื่องงานเนี่ย เธอถือว่ามีความสามารถทำได้ทุกเรื่องและปังทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องไหนนะครับ เรื่องนั้นต้องเป็นกระแสและเป็นที่ฮือฮาอย่างตลอดนะครับ แต่ในเรื่องของความรักมักจะผิดหวังอยู่เป็นประจำสำหรับเส้นทางความรักของซงเฮเคียวนั้นนะครับ วันนี้เราจะพามาส่องความรักของสาวคนนี้กันนะครับ เริ่มต้นที่พระเอก A-list คนแรกก็คืออียองฮุนนะครับนักแสดงหนุ่มชื่อดังและเคยไปโกอินเตอร์ที่ฮอลลีวูดด้วย เมื่อปี 2003 เขากับนักแสดงสาวได้ร่วมงานกันในละครเรื่อง All In นะครับและพัฒนาเป็นความรักนะครับโดยระหว่างการโปรโมทละครที่ไต้หวันทั้งคู่ได้แลกแหวนแทนใจกัน มีบางข่าวว่าเป็นแหวนมั่นนะ ซึ่งฝ่ายชายยังเปิดเผยว่าต้องการที่จะแต่งงานกับเธอให้เร็วที่สุดนะครับเมื่อมีโอกาสลงตัว ทั้งสองเนี่ยรับงานโฆษณาด้วยกันรวมถึงยังมีการถ่ายภาพครอบครัวไปเที่ยวด้วยกัน เรียกได้ว่าหวานสุดๆนะครับแต่สุดท้ายนะครับในเวลาต่อมาทั้งคู่ก็เลิกลากัน ด้วยเหตุผลที่ว่าต่างคนเนี่ยต่างไม่มีเวลาให้กันนะครับและนับตั้งแต่เลิกลากับอียองฮุนนางเอกสาวก็ครองตัวโสดมาตลอดจนมีกระแสข่าวลือออกมาว่านะครับเธอเข็ดกับความรัก จนกระทั่งในปี 2008 นะครับซงเฮเคียวมีผลงานเรื่อง World Within ร่วมกับพระเอกขวัญใจสาวๆ อย่างฮยอนบิน ความรักในกองถ่ายก่อตัวขึ้นอีกครั้งนะครับหลังจากที่ถ่ายทำจบไม่นานนะครับทั้งคู่เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ กระทั่งเมื่อเดือนมีนาคมปี 2011 นะครับความสัมพันธ์ก็สิ้นสุดลงนะครับ ซึ่งเรื่องราวก็ได้เปิดเผยก่อนที่พระเอกดังเนี่ยจะเข้ากรมได้เพียง 1 วันเท่านั้นสำหรับเหตุผลนั้นก็ได้แต่เพียงเปิดเผยออกมาว่า ทั้งคู่มีงานละครและภาพยนตร์กันแน่นมากๆ และในระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยคบกันเนี่ยก็ยุ่งๆนะ ก็เลยเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรกันมากมายนะครับ แต่ดูเหมือนว่านะครับนักแสดงสาวจะเข็ดกับความรักที่เกิดขึ้นในกองถ่าย แม้เธอจะทำงานเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้มีข่าวลือความรักจนกระทั่งในปี 2016 เธอได้ร่วมงานกับซงจุกิในละครเรื่อง Descendants of Sun ชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอนะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความรักทั้งคู่ ทั้งนี้มีรายงานว่าก่อนที่จะเปิดตัวคบหาดูใจกันนะครับ นักแสดงวัย 37 ปีเนี่ยไม่ค่อยสบายใจกับการคบหาคนในวงการบันเทิง แต่พระเอกเจ้าฉายาสามีแห่งชาติก็ไม่ละความพยายามที่จะตามจีบเธอนะและในที่สุดนะครับเธอยอมเปิดใจให้นะครับทว่าสุดท้ายนะครับความรักในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ฟินเหมือนในละคร ปิดตำนานคู่รักส่ง couple กันอย่างถาวรนะครับ แม้ความรักของซงเฮเคียวจะไม่ได้สมหวังเหมือนในซีรีส์พระเอกเกาหลีจบกันอย่าง happy ending นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเธอจะมีรักครั้งใหม่หรือไม่นะครับในวัย 40 กะรัตและขอให้เจอกับคนที่ใช่และพร้อมใช้ชีวิตคู่กับเธอจริงๆสักทีนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง